สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9yin นะคะ วันนี้ทีมงานก็จะมาอยู่กับการรีวิวนะคะ ห่างหายไปนานกับการรีวิวสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าที่ภาษาในเกมเรียกว่าเครื่องรางนะคะ หลายคนสงสัยนะคะ ส่วนมากจะเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ อยากให้รีวิวลูกไก่หน่อย รีวิว รีวิวนะคะ ลูกไก่นี่นะคะ กลุ่มสวรรค์กูกูหรือว่าลูกไก่นะคะ ต้องบอกว่าลูกไก่ตัวนี้ยังไม่มีขายใน คิว บี Mall นะคะ แล้วถามว่าเพื่อนๆเขาไปเอามาจากไหน ต้องบอกก่อนว่าในอดีตนะคะ เรามีกิจกรรมที่เก็บของแล้วก็เอามาแลก Item กับทางเรานะคะ ซึ่งในในนั้นเองก็มีกลุ่มสวรรค์กูกูหรือว่ามีลูกไก่ตัวนี้อยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่พลาดไปแล้วก็แนะนำว่าให้ติดตามหน้าเพจและเว็บไซต์ของเราดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่แน่นะคะ มันอาจจะมาในรูปแบบของกิจกรรมนะ หรือว่าอาจจะถูกจับยัดใส่เป็นเซตนะคะ เหมือนกับแฟชั่นที่ผ่านๆมาเนาะ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะอยู่ในของแถมจากโปรโมชั่นต่างๆนะ ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ตอนนี้ล่ะ หาได้จากไหน เอ่อ ในส่วนนี้อาจจะต้องทำการซื้อต่อจากผู้เล่นนะคะ เพราะว่าช่วงที่เรามีกิจกรรมเนี่ยเราเหมือนกับว่าสามารถแลกได้ไม่จำกัดนะคะ ขอแค่มี Item มา แล้วก็รู้สึกว่าตัวสัตว์เลี้ยงเองก็ไม่ได้หลอมรวมด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าน้องกูกูนะคะทำอะไรได้ น้องกูกู โดยรวมนะคะ น้องก็คือจะเหมือนกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะคะ ก็คือเมื่อนั่งฟื้นฟูค่าจะฟื้นฟูวิชาตัวเบาทั้งหมด ห้า แต้มต่อวินาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่ากูกูทำได้อย่างนั้นจริงไหม เออ บางทีมองไกลๆก็เหมือนกลุ่มตัวอะไรสักอย่าง <laughs> มัน มันมีกี่ตัววะ ห้าตัวนะคะ ใครจะตั้งชื่อก็แล้วแต่นะคะ <laughs> ไหนซูมซูมดิ ซูมซูม มองไม่เห็นอะเฮ้ย อินทรีตะคุบไก่ อันนี้เป็น skill ของเขานะคะ เดี๋ยวนะ มันจะทำยังไงให้มองเห็นลูกไก่ชัดๆอะ คือพื้นมันเป็นสีแบบสีออกเหลืองๆ อันนี้เห็นชัดไหม ได้ปะ หรือว่าเดี๋ยวหด หดตัวสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวขอหด หดร่างกายลงนิดนึง ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดขึ้นไหมนะคะ เพราะว่า <tsk> มันบดบังมากเลย โอเค เฮ้ย เห็นชัดขึ้นอยู่ อันนี้เหมือน skill แกล้งน้องนะคะ ปลอมตัวเป็นเหยี่ยวหยอกล้อกับลูกเจี๊ยบ แล้วก็ลูกเจี๊ยบกินข้าวสาร อันนี้น่าจะเป็นการให้อาหารนะคะ โอ้ น่ารักดีนะคะ แล้วก็กลิ้งเถอะกลุ่มสวรรค์กูกู จู่ๆลมก็พัดแรงพัดเอาลูกเจี๊ยบกลิ้งไปทั่ว ก็ส่วนมากเป็นการรังแกน้องนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องประสิทธิภาพในการ เอ่อ นั่งวิชาตัวเบา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่งฟื้นวิชาตัวเบากัน เฮ้ย น้องวิ่งตามไม่ทัน ดูน้องอยู่นู่น <laughs> น้องตามไม่ทัน น้องอยู่นี่ หนีนะคะ หนี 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 คือสัตว์เลี้ยงมันไม่วาร์ปตามหรอ มันใช้วิ่งเอาเหรอ อ๋อ ต้องหยุดวิ่งถึงจะวาร์ป อ๋อ โอเค โอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บน้องก่อนนะคะ แล้วเรามาดู เอ่อ ในส่วนของความไวของการฟื้นวิชาตัวเบากันละกันเนาะ จะเห็นว่ามันจะค่อยๆขึ้นทีละสิบนะคะ ต้องใช้คำว่าค่อยๆขึ้นเลยแหละ และทีนี้พอเราเอาลูกไก่ออกมานะคะ ลูกไก่ ลูกไก่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความเร็วของการฟื้นฟูกันอีกทีหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าตอนแรกมันจะขึ้นทีละสิบใช่ไหมคะ แต่พอเราเรียกลูกไก่ออกมาเนี่ย มันจะมีการปัดเศษห้าขึ้นมา เพราะว่าไอ้ตัวลูกไก่เนี่ยมันจะช่วยในการเพิ่มวิชาตัวเบา ห้า หน่วยต่อวินาทีเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าฟื้นตัวเบาเร็วมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือประสบผลสำเร็จนะคะ รวมไปถึงมี skill อย่างจุใจให้เล่นกับน้องนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าตัวลูกไก่เนี่ยอดีตเขาเคยอยู่ในการจัดกิจกรรมมาก่อนนะคะ แล้วก็ตัวกิจกรรมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนของรางวัลในการแลกไปเรื่อยๆ ถ้าจำไม่ผิดนะ ขอย้อนดูแป๊บหนึ่ง ใช่แหละ ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดน่าจะเอาจดหมายรักแลกปะใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้รับจดหมายรักก็สามารถเอามาแลกกับทางทีมงานได้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ อืม ตัวกิจกรรมนะคะ ให้แลกเป็นในส่วนของ พวกแฟชั่นก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แบบว่า เฮ้ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ก็สามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ แต่ว่าส่วนในส่วนของลูกไก่เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ถามว่าอยากได้มากหาจากไหน อันนี้ก็คือต้องซื้อขายกับผู้เล่นเขาโดยตรงนะคะ แล้วก็ในอนาคตจะมีมาอีกไหม ก็สามารถเสนอกับ อ่า เสนอมาทาง inbox ได้นะคะ เดี๋ยวทีมงานจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง โอเค อันนี้ก็เป็นการรีวิวนะคะ กลุ่มสวรรค์กูกู หรือว่าลูกไก่ห้าตัวของเรานั่นเอง แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ